เสียงของเราอาจเปลี่ยนอนาคตของรสชาติที่กำลังจะเลือนหาย วันนี้จังหวัดสตูลของเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่รอบสุดท้ายของโครงการ รสชาติที่หายไป The Lost Taste ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับ สาม เมนูอาหารถิ่นที่บอกเล่าเรื่องราวของบ้านเรา ขนมผูกรัก ขนมแห่งความผูกพันของคนปลายด้ามขวาน ปลาสมอส อาหารพื้นถิ่นที่หากินยาก แต่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมอันลึกซึ้ง ข้าวยำหัวข่า ความลงตัวของสมุนไพรและวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่ทรงคุณค่า ตอนนี้ต้องเลือกเพียงหนึ่งเมนูเท่านั้น ที่จะได้เป็นตัวแทนของรสชาติแห่งสตูล มาร่วมกันโหวตเลือกเมนูในดวงใจ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ เฟซบุ๊ก เพจ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม เพราะหนึ่งเสียงของคุณคือพลังของทั้งจังหวัด มาโหวตด้วยใจเพื่อรักษารสชาติของบ้านเราไว้ให้อยู่คู่ลูกหลานสตูล